สบายดีปะลุงสบายดีทุกหม่องทุกบอนพอๆกับซ่องน้องอรคือเก่าปะลุง ปาดเปิดกล้องมากับพ่อเส้นเลยปะลุง ผักบงหากระตำแล้ว แต่ว่าตอนตำบ่ได้ถ่ายคลิปปะลุงบ่มีคนจับกล้องให้ ตำเส้นข้าวเปียกปะลุงหนึ่งโลหนึ่งถุง สีมือเขาเองปะลุงมากินนำกันเด้อปะลุงที่เอาลงตารางพอแหละไปสู่สามีกิน อาโถพร้อมลงมือเรียบร้อย
สวัสดีปะลุง
สบายดีปะลุงสบายดีพ่อแม่ลูก
มาเด้อปะลุง
สวัสดีปะลุง
พาโต
โรโซกับไข่ลืมจงว่าไห่ซ้ำ
ถูกคำเดียวหูจักเลย ถูกคำเดียวหูจักเลยเนาะ
จับไปเลย
อืม
เก็บไปกิน
สงสัยสิบ่เบิดนะเฮ็ด
สบายดีปะลุง
ยุบเอาเพราะว่ามันซักบ่ได้
บ่ดังสุกล้องไปเลย
ต้มใจอยาก
ข้าวเปียกตั้มข้าวเปียกผมมีแนวใส่ไม่แต่ข้าวเปียกเลย เป็นอะไร
แบบ
เป็นเจ็ดกินฮอตดูกู
บ่มีแล้วค่ะบ่ไปสอนอยู่ภาย
เออกุ้ง
มือใส่ไปเลยแล้วเราบ่ได้กิน
กุ้งกลม
มันซักมาใช่ไหม
กุ้งก็ตัวใหญ่เดี๋ยวลอง
โรค ได้แต่แนม
กินบ่ได้ลูก
ลืมจงว่าให้ เสร็จแล้วมาตำบ่เลย
ไปล้างไหม
หนูหน่อยกินนม
ไข่ตั้งแต่เมื่อวานนี่ไปไปห้องหมอกับปั๊บ สี่คนยังบ่แพ้
ให้วางแนม
คนบ่อยู่จักบ่ใช่เบิดลงหน้าบ่
หักกระดงหน้าบ่
เป็นนา
เออนิดเด้ นิด
ไปใส่ ใส่กันมาแล้วนะ โอ้ยลูกข่อย
อืม มัก
อืม อืมเป็นอะไรลูก อืม
ไข่แตกทั้งไข่ทั้งคอ ทั้งยืงท้อง
อืม
คอขึ้นจ้ะ
ไปไกลลูกเพชร
อบคอเมื่อวานนี่ปั๊มสี่คนไปเลย
พระใหญ่อยู่ถึง
ไปสองคนกับแม่ใหญ่
นี่ไง
ย่านมาตัวขาว
อยู่เสียกไป
ไปบ้านเพื่อนเหรอ
บ่มี
ฮะ
บ่มี
มาไปที่
จะไปเอาข้าวตังก่อนจะลืมเอาไปจ้ะ ไปให้ลูกอืม
ตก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  เอาเอาตกค่ะ
ไปใส่ แซ่บแซ่บ
ไม่ใช่
แซ่บอยู่หักเผ็ด
พอดี เบิดอยู่บ้านเนาะ บ่เผ็ดดอกผม
กินเถอะ ลืมอัดประตูเฮือนญาติไก่เขากินเขา
ทำมันนิ้วเลย
คอยไปเด้อ ลองอย่าแรงกายเด้อ
แซ่บเนาะ
เส้นพอดีมัน
บ่ได้กินแต่เฮิงอ่ะ
เส้นพอดีมันนุ่มๆ
บ่ไปนะบ่ไป
แต่ไม่วันนี้
เส้นกัน ลวกพอดี พอดี เส้นมันลวกพอดี
บ่ไปบ่ไปบ่บ่เด้อบ่เด้อ
พอดีพอดีแซ่บ
กลับมา ป้าออนสิหายนะ กลับมา
มาลูกมา
เอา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 
อืออือ
มีเวียดยังแพงหัวสามพันค่ะไม่ยอม
ลืมอัดประตูเฮือนเมื่อกี้นี่ญาติไก่เขากินเขาเลยมืออัดประตู
กินจะอิ่มแล้วไก่
กินแบบอิ่มเลยมานี่ รถทำยังไงรถ
แซ่บเนาะ เลยกินแต่เฮิง
อ่าลูกไปซักกับบ่ได้
มือยุบไปเลย เออล่ะ ไปหน่อยบ่
ไม่ยิงกับมีไม่ยิง อืม
เด็กๆเดือนเฮาน่ะลงเลี้ยงงัวเบิดไปลง
โอ้
แซ่บเนาะ
อืมดอกผิงบ่ได้นม
อย่าลิ้นลูกอย่าลิ้นเอามาให้แม่มา
มา มาขอหน่อยเนาะ ขอหน่อย
เสียงไว้
อย่าหัว ขอนมมาจะเสื่องไว้ทางล่าง
เผามัน เด็กเผาเฮือนบ่
ตกตกตก
ระวังในอย่างค่อยๆเด้อ
ตกตกตก
เฮ้ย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 
มาแม่ เอาลง ยายกินบ่ได้ลูกเพชร โอ้ยไปอีกเลย
ตกไปแล้ว
อืม เจ้าพานมบ่น มาบัดนี้มามา
สอง
ได้พานมแล้วมาลูกมา
เจ้าหน้าที่สู้
ลูกเอ้ย
ตัวปวดเฮา แบบกินบ่แม่นกินเลยปะลงเอ้ย อืมหวดไปเลยบัดเอ้า เออกล้องก็สั่นไปสั่นเลย
ทำกับเผือกกระแซบลูกกระสอโอ้ย
ตั้งกล้องอยู่เทิงปะลงเอ้ยสั่นแล้วผลย่างไปก็สั่นเตียงสั่น
เตียงนุ่ม จักสิจักสิฮักตอนไหน
มาเด้อมาเด้อ
เออ
หืม
เก็บเอาเก็บเอา
อืม
นี่ <laughs> เตะถิ่มแล้ว
เก็บเอาแล้วก็วีทีม
มาไว้
วีทีมแล้วก็ไป
พงลมก็มันคมหักพอเตะทีมก็แล้ว
อืม
ก็ไป
เบิดเชยได้อนี่
โอ้ยแซ่บ
บ่อิ่มใช่ปะจ๊ะ ถ้าเราบ่ได้ตัวแสบยางกายแล้วก็เงาสั่นต้องมาจับเองบ่ลงเลย
ก็เรียกว่าถือกระโตกไปกินพร้อมตะเกาะบ่คนอื่นแนมเบิ่ง
อืม เห็นเพิ่นเห็นโทรศัพท์ โอ้สองเพิ่นแม่
โอ้ยพี่ว่าผู้บ่าวเนี่ย เริ่มผู้บ่าวแล้ว โอ้ยโอ้ย
กดเลยบ่ดิ
โสดบ่มีผู้บ่าว
กดไปแล้วหัวเอ้าทางดังน่ะกดไปเลย
กดเปิดไมค์เนาะ
โสดบ่มีแฟนบ่
อืมบอกเลยวะ
พี่พายืนเรียงกับซื้อซากขะเบือเลยนี่ของเฮาบ่มีเลย
ไปอีกเลยตัวเสะมันน่ะมาเด้อตกเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาไหมลูกมาพี่
มาไว้มาไว้
เดินปงลง
เดี๋ยวจะเก็บเอา
ล่าก็รู้
โอ้ย
ตกใจดิ จะสิลาไปซะ
ต้องเห็นน้ำชีวิตไป
จะสิลาไปเมืองไทยบ่
ลาแล้วก็
เอาอะเอาน้องเลยฮัม
เดี๋ยวกินน้ำก้อน
เดี๋ยวเจ้าก็คือความหักนะ ธรรมทักความหักก็บ่เกิด บ่แล้วก็ไป บ่แล้วก็กินกินแล้วก็ไปบ่
โอ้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 เอาเอาเอา เก็บเอาเด้อขวดนมหน่อยเด้อ
อยากบ่มันเย็น จะกิน
โซ่ก็คือความฮักกับบ่ทักความฮักกับบ่เกิดโซ่
ผมหักแต่เวิร์ดฟองลม คอยจะชิมแล้วก็ไป
เอาเอา ได้จอกน้ำปั่น กินบ่ได้
ได้แต่จอบ
ยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
ร้านไว้
ยิ้มหวานเร็ว
วันวัน
นี่ อวยมากล้องพี่ยิ้มหวานยิ้มหวาน
วันวันวันเลย
ยิ้มหวานดู
แนมแนมแนม
โจ
แนม แนมนะ
หายใจทางปาก
ทางล่างบ่ได้น้ำตันละ
ดู น้ำลายเยอะเยอะ ยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
ไปไปไป
เอาเอา
เข้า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 
เอา เอา
เข้า
ทู
ไอ้
ญา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
หายไปมาวะ
ตกตกตก ว้าทูมีแต่ผู้เป็นหวัดเป็นไอว่าซั่น ทางนั้นสิเบิดแต่ทางนั้นน่ะ โอ้เมาเป็นเมาสองสาว <laughs> เดี๋ยวสดสด <laughs> โจกแสบลงตารางแต่บัน อ๋อนี่ก็สิได้ลาแหละปะลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอรในเด้อปะลุงพอกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี